ตะข้องข้างหน้านะครับไม่ได้มาใส่ปลานะ เอามาใส่ความรักความเมตตาจาก ทุกๆท่านนะครับ
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่จะเสียเธอไปจะตายดูดคนหัวใจลมละลายคงคิดถึงคนหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช่าแต่เธอเป็น ฉันนี่ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนทานไฟรักเขาแหลกลาน นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น เธอหากจะทิ้งกันไป ฉันนิดนักรอวันให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่งไป ขอบคุณค่ะ เธอเป็นฉันครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนทางไฟรักเขาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ฉันนิดนักรอวันให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่ง
เพลงนี้เพิ่งแกะใช่ไหมเนี่ย
เล่นสดๆร้อนๆเลยค่ะเพลงนี้
กับวงจันเจ้านะครับน้องๆจากโรงเรียนกาญสูตรศึกษาลัยนะครับแล้วก็โรงเรียนธรรมโชตินะครับรวมตัวกันได้ประมาณสี่เดือนนะฮะ นะได้ประมาณสี่เดือนนะครับอันนี้คือ นะครับแชมป์ของจังหวัดสุพรรณบุรีปีล่าสุดนะครับแชมป์โฟกซองเลยนะฮะ นะฮะก็กราบ นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้ความรักความเมตตานะครับกับน้องๆนะครับสนับสนุนทุนการศึกษาได้นะฮะที่ข้างหน้าเลยนะครับ นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยอ่ะอันอันเนี้ย
ขอบคุณทุกๆท่านนะฮะที่ให้ความรักความเมตตานะฮะ
ตรงใกล้ๆตรงเนี้ยต้องซื้อทุกรอบอ่ะ
นะครับฟังเพลงต่อไปกันเลยนะฮะ
บทเพลงต่อไปนะคะก็เป็นบทเพลงลูกทุ่งนะคะจากคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์แต่ว่าพวกเราเนี่ยได้นำมาอาเรนใหม่นะคะก็อยากให้ทุกท่านได้ลองฟังในบทเพลงสาวนาสั่งแฟนค่ะ
ขากลับกลับเส้นไหน บางปะอินออกไหนอะ จะไปออกตรงไหน เสนา เสนา ออกเสนา
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้านนาพี่นะ อย่ามัวไปหาแสงไฟในเมืองมังคัง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัวได้กินไข่ดาวสดๆขาวๆหอมๆฟุ้งๆอย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่วเจอสาวงามทรงอย่าไปลองตามัวไปคว้ามามัวแล้วโอนตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาบ้านนี้พ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาจะพากระตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยกันนะพี่อยากรู้เสื้อใหม่ อย่าพายังงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน ใจยังคงคิดถึงเพียงเธอ